ยุคโควิดนี้ ต้องรอด ต้องรอด อาจารย์สือบอกว่าต้องสปาที่บ้านด้วยตัวเอง โดยสมุนไพรไทย นะครับสมุนไพรนะครับมี มะกรูด ใบมะกรูด ต้นหอม นะครับโดยหม้อนะครับ นี่รอดนะครับรอด สมุนไพรไทยดีที่สุดนะครับ ในยุคนี้ เราใช้เวลา ในการ บำบัด จะสือ สุขภาพแข็งแรงครับที่สาธิตนี้ เพื่อให้ทุกท่านนะครับได้นำ ไปทำไปใช้ นะครับเพื่อความอยู่รอด เพื่อจะเสือสุขภาพแข็งแรงนะครับสุขภาพแข็งแรงตลอด ไม่ได้ติดโควิดแต่เพื่อต้องการให้ ทุกคนที่ได้เห็นคลิปนี้และนำไปทำเพื่อใช้หรือส่งต่อให้กับ เพื่อนๆที่ติดโควิดนะครับจะได้บำบัดตัวเองให้ได้ สุขภาพแข็งแรงนะครับรอดปลอดภัย ตลอดไปนะครับ วันนี้ก็ ถือว่า อาจารย์สือก็ได้มานั่งนะครับ เองนะครับแล้วก็ดูหม้อนี้อาจารย์สือก็เป็นคนที่คิดทำนะครับใช้ท่อสแตนเลสนะครับนี่ครับแล้วก็เชื่อมกับหม้อตัวนี้แล้วก็มีสมุนไพร อบ ทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง สุดยอดครับ ครับขอบคุณมากครับเยสือครับอาจารย์สือครับอาจารย์สือ ครับติดต่อได้นะครับถ้าเกิดยังไงให้
มีต่อ
ให้ให้ให้มาทำนะครับก็ เอ่ออยากจะเผยแพร่ความรู้นะครับติดต่อศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง สอง ห้า ห้า สอง สามนะครับเพราะอุปกรณ์นี้ก็ทำขึ้นมาโดยใช้สแตนเลสนะครับอยู่ได้นานครับ ปลอดภัยครับสวัสดีครับ
ขอให้ปลอดภัยทุกคนนะครับ
รอดพ้นจากโควิดทั้งปวง
สู้สู้สู้
สู้ๆครับสปาที่บ้านเลยครับ
อ่า